ผมจะมาแจ้งในเรื่องมารยาท ในเรื่องการขอดุอาจากพระผู้เป็นเจ้าที่ผมเกริ่นมาข้างต้นนี้มี 14 ประการ ประการที่หนึ่งพี่น้องครับ Jangan engkau makan dan minum akan barang yang haram. นี่ขึ้นต้นเลยแหละ ประการที่หนึ่งพี่น้องครับ ท่านอย่าดึงอาหาร หรือว่าน้ำที่ฮารามมากิน หลังจากอายุ 15 ปีพี่น้องครับ ท่านอย่าเที่ยวดึงอาหารฮาราม น้ำที่ฮาราม อย่าดึงมากินเป็นอันขาด และถ้าสมมติว่าเราหลังจาก 15 60 ปี 40 ปีแล้วพี่น้องครับ เรากินของฮารามมาเยอะแล้ว โอ้ ไม่รู้อะไรต่ออะไร เด็กหนูเราไม่ได้เรียนนะ พี่น้องครับ แบบนี้ตอบาตเลย ตอบาตเลยพี่น้องครับ นั่นคือมารยาทข้อแรกของผู้ที่ยกมือขอพรขอดุอาจากพระผู้เป็นเจ้านะครับ หวังว่าพี่น้องฟังคงจะเข้าใจ Pantang พี่น้องครับ อาหารฮาราม คำว่าอาหารฮารามนี่คืออาหารหนึ่ง อาหารที่เราไปเอามา ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตมาจากเจ้าของนี่ถือว่าฮาราม อาหารฮารามพี่น้องครับ หมายถึงอาหารที่เรากินไปแล้ว มันทำให้เกิดฟิตนะห์ มันทำให้เกิด <coughs> มีโรค มันทำให้ตัวเองอันตราย อันนี้ก็ถือว่าฮาราม เช่นกินเหล้า กินน้ำท่อม กินผงขาว กินเฮโรอีนนะ นั่นก็ถือว่าฮารามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาหารฮาราม เครื่องดื่มฮาราม พี่น้องครับ พี่น้องต้องปัดออก พี่น้องครับ ที่เราปัดออกเราได้ดีไหม ถ้าเราปัดออกเรื่องอาหารฮารามออกจากตัวเรา พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ เราได้ดีครับ เราภาษี แต่ถ้าหากว่าเราไปกินอาหารฮารามนี่ไม่ได้ดี เช่นกินควายลักแบบนี้ เราต้องเช็คเลย หรือไปกินขาขี้ยางของเพื่อน ไปลักขี้ยางเพื่อนมาในสวนแล้วเอามากินนะ พี่น้องคิดแลดีอะ ถามว่าเจ้าของมันนะที่มันตัดไว้ 7 เช้านะมันเยอะ มันเนียดอะไรกี่สิ่งท่านรู้ไหม ใน 7 เช้านั้นนะ หนึ่ง ถุงเท้าให้ลูกมัน สอง ผ่อนตันมียา สาม ผ่อนตู้เย็น มันเนียดไว้ใน 7 เช้านั้นนะ ไปถึงท่านเก็บ ท่านเอาไปหมด ถามว่าจิตใจของเจ้าของคิดว่าพรือพี่น้องครับ มันเสียใจจนบอกอะไรไม่ถูก บาปกรรมอันนี้พี่น้องครับ ถือว่าท่านกำลังเอาอาหารฮารามไปกิน แบบนี้ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีท้าให้เลยครับ ว่าคนคนนั้นขอดุอาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา น้ำตาออกหมด เลือดออกมาแล้ว เลือดออกหมด หนองออกมาแล้ว อัลลอฮ์โบกมือไม่รับให้โดยเด็ดขาด นี่มารยาทข้อหนึ่งนะครับ ต่อมาข้อที่สอง พี่น้องผู้มีเกียรติ ในยามที่เราขอดุอานั้นพี่น้องครับ ไม่ควรหันหน้าไปทางอื่น ให้เราหันหน้ามาทางกิบลัต Berpaling iyo kepada kiblat.
เวลาขอดุอาพี่น้องครับ ให้เราผันหน้าของเรา หน้าอกของเราไปยังกิบลัต กิบลัตคือหมายถึงว่าทิศที่มีบัยตุลลอฮ์ แต่เหมือนป่านนี้เขาเรียกประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ ข้อที่สอง ผันเป็นปลาออก มันคนที่ขอดุอาผันหน้าปลาออก หรือผันหน้าหัวนอน ผันหน้าทิศเหนือทิศใต้นี่พี่น้องครับ คือคนนั้นขอได้ แต่เขาถือว่าเป็นคนไม่มีมารยาท เหมือนกับอย่างเด็กเดินต่อหน้าอาวุโสแล้วไม่โคตัวให้ ไม่ทำพิธีอะไรเลยนะครับ ต้องไม่มีมารยาทนะ คนใหญ่คนโตนั่งเดินครึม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  ได้ครับ เดินไปได้ แต่ก็ถือว่าเด็กนี่พ่อแม่ไม่สอน ไม่มีมารยาท ไอ้นี่ก็เหมือนกันพี่น้อง ผู้ที่ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องผินหน้าอกหรือผินหน้าไปกิบลัต นั่นข้อที่สอง ข้อที่สามพี่น้องครับ การขอดุอาในยามหาเวลาที่ดีๆ มันบอกว่านี่วิธีแล้วครับ การขอ berdoa itu mencari ia akan masa yang baik-baik. สูเจ้าจงหายามที่ดีๆ เช่นไรพี่น้องครับ เช่นวันศุกร์ วันอาราฟะห์ วันที่ 9 ของเดือนซุลฮิจญะห์ หรือว่าวันนิสฟูชะบาน หรือว่าคืนวันศุกร์ หรือในเดือนรอมฎอน หรือว่าอยู่ระหว่าง อะไรอะ ช่วงระหว่างโต๊ะคอตีบ โต๊ะบิลาลบัง เลยจนกว่าตั้งถึงอ่านคุตบะห์นะพี่น้องครับ อันนี้คือช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับดุอา ช่วงในยามกลางดึก ภาษาบ้านเราว่า ในยามกลางดึก เสียงมนุษย์หมดแล้ว ยังเหลือเสียงนกเสียงกา ไอ้นี่ก็ยามเป็นเวลาที่พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับดุอา ช่วงในยามฝนตกนะครับ นี่ก็ช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับดุอา มีมากพี่น้องครับ ท่านก็ต้องหา นั่นมารยาท ไม่ใช่ขอบุกขอบัน ถึงเวลาที่ขอก็ขอ ขอ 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 ก็ถือว่าได้พี่น้องครับ ไม่ผิดหลักอะไรหรอก แต่เขาเรียกว่าไม่มีมารยาทคนนี้ ต่อไปข้อที่สี่พี่น้องครับ ยกมือนั่นพี่น้องครับ วิธียกมือพี่น้องแกร่งเล พวกเรานี้ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องทำโดยการโรด วิธียกมือขอดุอาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าแลแล้วครับ ผมในฐานะที่ไม่ได้ดีกว่าพี่น้องหรอกครับ แต่ผมแลหลักวิชาการมา ยกมือส่วนใหญ่ผิดพี่น้องครับ ผมไม่ได้บัดใต้ฐานนะ แต่นี่บอกท่านว่ายกมือผิดครับ ยกมือที่ถูกต้องพี่น้องครับ ต่ำสุดน้อยที่สุดก็คือ ยกให้ฝ่ามือปลายมือเรานั้น เบอกับหัวบ่าของเราทั้งสองข้าง ภาษามาลายูว่า angkat dua tangan bersama-sama dengan bahu.
Bersama-sama dengan bahu ให้ยกมือทั้งสองข้างมือบ่า พี่น้องยกพันนี้ดอกพี่น้องครับ ได้แต่ไม่มีมารยาท เหมือนกับอย่างท่านสวัสดีเพื่อน สวัสดีพันนี้ สวัสดีครับ คนที่รับสวัสดีว่าพรือ ไอ้บ่าวนี่ไม่เก่าน้อย ขอสวัสดี สวัสดีพรือครับพันนี้ ถึงทีนี้เหมือนกันเรายกน้อยยกพันนี้ บางคนยกพันนี้ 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 มันไม่มีมารยาทในเรื่องของการยกพี่น้องครับ โอ้ มันละเอียดเลยพี่น้องนะ อันนี้ผมให้พี่น้องเนี่ยก็ไม่รู้ได้สัก 5% ของ 100 ไหม แต่ให้พี่น้องจำไว้ครับ มารยาทของคนขอดุอาเนี่ย ต้องยกมือให้เสมอบ่าอย่างน้อยๆ ดูกหลังซื่อ ไม่ใช่หลังโค แล้วก็ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ถ้าคนดูกหลังซื่อได้นะ แต่ถ้าหลังโคซื่อไม่ได้นะ อีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ อันนั้นข้อที่ 3 ไอ้ข้อที่ 4 นะ ข้อที่ 5 ต้นของดุอาพี่น้องครับ มันมีอยู่สามต้น ท่านขอดุอาทุกครั้ง ท่านลืมสามต้นนี้ไม่ได้ หนึ่ง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ต้นที่ 1 เขาเรียกเป็นโต๊ะแนะของกุรอาน ต้นที่ 1 คือบิสมิลลาห์นี่ บิสมิลลาห์นี่คือโต๊ะแนะกุรอาน ใส่เพราะมันหมาของฟาติฮะห์ โต๊ะแนะกุรอาน แล้วก็หมาของฟาติฮะห์ เพราะฉะนั้นเวลาท่านขอดุอา ท่านต้อง ungkit ท่านต้องกล่าวมาคำนี้นะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ต้นที่ 2 อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ต้นที่ 3 อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ไม่ใช่โอกาสเดียว ขึ้น บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาอัลลอฮ์ ยาร็อบบี ยา Tuhanku ไม่ได้ครับ ท่านต้องขึ้นให้ถูก ต้นของมันมีแล้ว นบีแจ้งมาแล้ว มันมีอยู่สามต้น อย่าลืมนะพี่น้องลูกหลาน เวลาขอดุอาอย่าลืม ไม่มียาพิเศษที่ยิ่งไปกว่าดุอา ไม่มีพี่น้องเอ้ย ไม่มี ผมบอกพี่น้องว่ายาพิเศษในโลกดุนยานี้นอกจากดุอาไม่มีได้แล้ว เป็นยาพิเศษที่สุด ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทำถูกต้อง อัลลอฮ์รับให้เลย เรายิ้มไว้ในใจพี่น้องครับ ยิ้มได้ถึง 10 ปีดู ตายแล้วนี่กูมะเร็ง แต่อัลลอฮ์นู้น้องกูก็เป็น แม่ก็ว่ามะเร็งนะโรคกรรมพันธุ์นะ ถ้าป้ามันเป็น หมามันเป็น แล้วก็ลูกก็เป็น ไม่ต้องกลัวครับ ไอ้นั่นคำมนุษย์ แต่เราไปยึดคำอัลลอฮ์ว่า ถึงป้าเป็นก็เหมือนกันค่ะ อัลลอฮ์ไม่เป็น เราไม่เป็น แต่หรือกูขอดุอาจากอัลลอฮ์แล้ว หมากูก็เป็น ป้ากูก็เป็น แต่กูขอดุอาจากอัลลอฮ์ตั้งแต่บุตรก่อนมานานแล้วนู้ ไม่เป็นพี่น้องครับ ให้ยากินเถิดนะ ข้อที่ 6 พี่น้องครับ ภาษาบ้านเราว่า ต้องให้จิตสงบ ภาษามาลายูว่า diamkan hati จิตของเราสงบครับ ในยามขอดุอา อย่าแต่ฟุ้งซ่าน เอ้ย พันนั้นมั่ง พันนี้มั่ง ไม่รู้อัลลอฮ์รับไหมของกูขอไปแล้ว โอ้ กูขอนานคันเลย ไม่รู้พันไหนอัลลอฮ์ได้กู ครับ พันนี้อย่าขอเลยพี่น้องครับ มันไม่ได้ จิตสงบครับ คำว่าสงบนี่คือมีแต่อัลลอฮ์องค์เดียว ยาอัลลอฮ์ ยารอห์มาน ยารอฮีม นะ นั่นข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ท่านอย่าไปขอในสิ่งเลวๆนะครับ ขอให้ถูกเบอร์ยาอัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กูถูกเบอร์ที่ตัวเลยแล้วกูต่อบาทจ้ะ อย่า นั่นคือเป็นความคิดนับสู้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแกไม่ได้ด้วย นะครับจงขอในสิ่งดีๆขอให้ตัวเองอีมาน ให้ตัวเองมีความร่ำรวยให้ตัวเองปราศจากจากสิ่งจากโรคภัยไข้เจ็บตั้งหลายตั้งปวงตั้งเมียตั้งโลก ทั้งพี่น้องอะไรประมาณนั้นนะให้ขอในสิ่งที่ดีข้อที่7ข้อที่8ท่านอย่าไปบังคับอัลลอฮ์อะไร Jangan engkau bersegera pada mustajab doa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. ท่านอย่าไปรีบเร่ง ในเรื่องการขอดอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องครับ ท่านไม่ต้องเร็วพอขอไปเร็วเราอยากจะได้อยากจะได้อยากจะได้ไม่ใช่ครับท่านทำใจไว ท่านทำใจไวแต่ฐานหน้าที่เราคือข้อ หน้าที่ให้คือพระองค์ เราไม่จำเป็นต้องรีบเร่งนะครับแต่เรามีสิทธิ์นะครับยังมีคำนะครับมีนักวิชาการคนหนึ่งบอกว่าเราบอกอัลลอฮ์ได้ว่ายาอัลลอฮ์สิ่งที่บ่าวข้อนี้ขอพระองค์ช่วยรีบด่วนให้ด้วยเถิดคำนี้เราเร่งได้ครับแต่จิตของเรานะครับอย่ารีบเร่ง วันนี้ไม่เห็นไม่รับต่อเช้าก็แกไม่รับเดือนนี้ก็แกไม่รับเดือนหน้าก็แกไม่รับถ้าท่านทำใจไม่ได้ท่านว่าท่านรีบเอากูไม่ขอไม่เข้าเรื่องแล้วตายผ่อนท่านตายผ่อน เพราะฉะนั้นพี่น้องจำไว้มารยาทของผู้ขอนะอย่ารีบเร่งในเรื่องการ รับดอ อย่ารีบเร่งในเรื่องการอัลลอฮ์รับดอของท่านแปลว่าเพื่อกับฐานข้อเสร็จแล้วฐานมีหน้าที่ขอเพียงอย่างเดียว นะครับผู้ที่ให้นะครับเราไม่มีหน้าที่ไปหุ้นด้วยกับอัลลอฮ์แม้แต่นิดเดียวเลยหรือก็เราปล่อยให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปพี่น้องเข้าใจนะครับ ต่อไปข้อที่9ข้อดอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นด้วยความ อะไรพี่น้อง อยากกิน คำว่าอยากกินนี่มั่นใจ มั่นใจในตัวเราเองเรารู้ว่ากูมั่นใจ1,000,000%ตัวรับนี่ไม่รู้วันไหนไม่รู้เดือนไหนไม่รู้ปีไหนให้มั่นใจ อย่าข้อแล้วกูข้อไปนานเลยนี่โอ้ยไม่เห็นนี่ปันผืมหรือเดี๋ยวเติมรมปิดอะไรเหล่ากูปันโนปันนี้ไม่หมดสิทธิ์ไปหน่อย นะ เราต้องมั่นใจ นั่นข้อที่9ยังมียาวนะครับแต่ผมให้พี่น้องฟังพอได้เข้าใจน้อยๆนะครับ ข้อที่10 เรามาใช้คำพูดในขณะคำที่เราขอ ยื่นไปให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับต้องใช้คำพูดที่ชัดเจน ยาอัลลอฮ์ ขอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยบ่าวด้วยเถิด ให้บ่าวพ้นจากโรคโควิด ให้บ่าวพ้นจากโรคมะเร็ง ให้บ่าวพ้นจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ชัดพี่น้องครับ ฟังไม่ให้ชัดไปเผื่อท่านต้องรู้ฟัง นึ่งมันนะท่านต้องรู้ฟังในสิ่งท่านขอไปด้วย อันนี้มีปัญหานะบางคนขอดุอาภาษาอาหรับ อัลลอฮุมมัฆฟิรลานาซุนูบะนา วะลิวะลิดัยยะวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานาศฆีรา อัลลอฮุมมะบิฮักกินฟาติฮะฮ์วะซิรรินฟาติฮะฮ์ยาฟริยันฮัมยากาชิบัลกัมยามันลิอิบาดิฮิวะยัฆฟิรุวะยัรฮัมวะยาดาฟิอันบะลาอิดฟะนามินันบะลายาอัลลอฮ์ บางคนใครอยู่ว่าขอไปถึงท่ามานั้นมึงรู้ความหมายแปลว่าหรือไม่รู้ แบบนี้ก็ไม่ชัดเจนพี่น้องครับ แบบนี้ก็ไม่ชัดเจนนี่เราพอถึงเสร็จแล้วพอข้อดอจะเราไปท้องได้พี่น้องครับ ลักทำคำซ่อนไม่ได้ห้ามท่องได้แต่ท่านต้องรู้ฟัง เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกกับท่านให้ชัดว่าเราคนเมืองไทยข้อดอภาษาไทยชัดที่สุด นี่เราคนเมืองไทยเลยดันไปข้อภาษาอาหรับ เลยเวลาเต้นเจ็บเอวต้นบาเผือต้นบาเป็นเนอะ ยาอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะยานเอวกูนี่ยายอ๋อมันไม่จ่ายเลย เราใช้ภาษาไทยเลยยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์กูนี่เจ็บเอวยาอัลลอฮ์กูเจ็บเอวนี่เป็นโรคที่กูขี้คลาดเป็นโรคอะไรฉันทับโดกอะไรพวกนี้กูก็กลัวขอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงปัดเป่าออกจากฉันด้วยเถิดด้วยความสามารถของท่านท่านคงเมตตาท่านคงมีความกรุณาอย่าให้เป็นเช่นนั้นเถิดยาอัลลอฮ์ ต้องประดานตัวได้เป็นนะครับ ไม่ใช่ใช้คำพูดที่ ไม่ชัดเจน แล้วใช้คำพูดที่เราไม่รู้ฟัง ปากนี่เล่งเพราเพราเพราปกติเอาไปหรือไม่รู้ แล้วมึงไปดันเขาจ่อย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับดอนั้นนั่นนะพี่น้องที่ท้องมานั้นควรแปลไว้ด้วย อัลลอฮุมะอะฮยินาบินอีมานโอ้อัลลอฮฺตะอาลา โอ้พระองค์ให้ฉันมาใช้ชีวิตในการเป็นอยู่ในด้วยอีมานเถิดยาอัลลอฮ์วะอามิตนาบินอีมานเวลาฉันตายก็ตายด้วยอีมานเถิดยาอัลลอฮ์ถ้าเรารู้ฟังปนี้เอาเลยเอาก็เลย แต่ถ้ามึงไม่รู้ฟังนั้นมันไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติบทสรุปข้อที่10มารยาทในเรื่องของการขอพรนั้นบุคคลนั้นต้องชัดเจนในคำที่ส่งไปอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัวเองก็รู้ว่าฉันขออะไร อัลลอฮ์ไม่ต้องเล่นแล้วพี่น้องครับ แต่ถ้าฉันอ้ำอึ้งไม่ได้ นั่นข้อที่10ข้อที่11 ท่านขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นท่านอย่าเป็นคนที่มีนิสัยแช่งตัวเอง พี่น้องครับภาษามลายูว่า jangan engkau ada perangai yang melaknat ia akan sendiri ท่านอย่าเป็นคนที่แช่งตัวเองปัดเรือพี่น้องฟังคำว่าแช่งตัวเอง เอ้ยไม่ไหวเลยแหละอีบเอ้ยวางนี้กูมึงว่ามันแค่หัวเขา เดินนี่พอได้รัก ว่าท่องว่านี่มึงว่าหนัง นั่นคนแช่งตัวเองพี่น้องครับ ย่าฮัดแช่งตัวเองไม่ไหวแล้วอีบเอ้ยวางนี่มันจนมึงว่า ยิงยุคโควิดนี่ก็ด้วยไม่ไหวอัลลาพักบุงนี่กูค่ายได้วันหนึ่ง35 มัดเด็กนู้วางนี่ฮารัมวันมัดก็ค่ายไม่ได้เลยมันจนมึงอีบเอ้ยวางนี่ไม่สักบาท นั่นคนแช่งตัวเองคนมีนิสัยนั้นพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าเป็นคนที่เสียมารยาท พี่น้องครับอย่าแช่งตัวเอง พี่น้องครับอย่าแช่งตัวเองเราบอกของดีให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่เราส่วนมากเวลาไปนั่งเจอเพื่อน ตามเพื่อนว่าเห็นมึงนี่ใส่มึงเห็นพุงแววแรงพุงปองแรงหน้ากระสีสีดมึงอัลลอฮ์ กูว่าเป็นต่อย ต่อยมันเป็นเวลามานานเลยนี่เสียงหมอบอกว่า ครั้ง ที่สองที่สามแล้ว ไม่ถึงขนาดครั้งสุดท้ายที่แต่ว่ามันครั้งเดียว เราในฐานะคนท่ามพอ คนเจ็บมันตอบไปว่าเราก็ลบมาตลอดอ่ะมึงต่อยกูมึงว่าลมเป็นลมมึงว่าวันนั้นลมหวาดนะ พอดีหัวมันหมายนั้นมันไม่ทุกหัวฝัดเปิดอย่างนี้ตายกูก็พูด กลับมาเฉงตัวเองหลังจากไปถามเขา นั่นไทยมึงเห็นว่าเดินยกยกยกเอ็นเยกยังยังยังเจ็บว่าคอมึงวะอัลลอฮ์มึงเจ็บว่าคอกูเอวมึงวะอัลลอฮ์ นั่นคนเฉงตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีมารยาทในเรื่องของการขอดุอาจากอัลลอฮ์ท่านอย่าเป็นคนมีนิสัยสาปแช่งตัวเอง อย่าบ่นพี่น้องครับเขาเรียกว่าอย่าบ่นให้ข้อ นี่บ่นอะไรมึงว่าไม่ไหวไอ้ดี ตังกี่ถือชานก็ไม่เหลียวดี นี่เดือนนี้ตังก็ไม่ห่านก็ไม่ได้รถก็ไม่ได้พ้นไม่อะไรหนึ่งบาชิมาจิปุดมาเลยและนั่งบ่นอยู่ทำไมเลยท่านมีอัลลอฮ์ และท่านทำไมไม่ขอดุอาจากอัลลอฮ์ อันนี้คือมารยาทนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าคนนั่งบ่นนะข้อไม่ได้ข้อได้พี่น้องครับแต่มันไม่มีมารยาทคนคนนี้ นะต่อไปข้อที่12นะครับการขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านต้อง berulang ภาษามาลายูว่า dengan minta doa daripada Allah Subhanahu wa taala dengan berulang-ulang คำว่า berulang ข้อไปข้อมาพี่น้องครับ ข้อไปข้อมาเนี่ยข้อที่เดียว อย่าขอทีเดียว ท่านขอเงินจากรัฐบาลนั้นพี่น้องครับ ท่านขอเงินจากรัฐบาลนั้น ท่านขอทีเดียวได้เลยเหรอ เราขอเงินจากรัฐ ขอเงินจาก อบต. ขอเงินจากบริษัทนั้นบริษัทนี้ครับ ท่านอย่าขอทีเดียว และท่านเขียนเนื้อหาให้ชัดเจน อย่าอ้ำอึ้งนะครับ นะ นี่มันกันเรานี่พอขอทีสองทีไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ครับ ต้อง berulang เพราะเรานี่คือมนุษย์ล่ะ หน้าที่ของเราคือขอนะครับ และพี่น้องต้องคิดกันนะว่า ดออที่เราขอไปจากพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้เราคนเดียวพี่น้องครับ ในโลกนี้ไม่รู้กี่แสนล้านคน คิดด้วย ข้อ 13 เป็นข้อสุดท้ายพี่น้องครับนะ ก็คือว่า ลูบหน้านะ menyapukan muka apabila selesai ia daripada pekerjaan minta doa. ให้เราลูบหน้าครับ เมื่อหลังจากเราได้ขอดุอาเสร็จแล้ว เมื่อกายเราทำได้ครับ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى والحمد لله رب ให้ลูบหน้า พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ นี่พอเป็นสังเขปนะพี่น้อง ในเรื่องของการขอดุอาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมหวังว่าพี่น้องเราทุกคน เมื่อได้ยินตรงนี้ไป พี่น้องก็คงจะเข้าใจ ไม่มากก็น้อย